สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จอย ชวนเพื่อนๆมาทาน ยำผลไม้รวมนะคะ พอดีเพื่อนมาหาเนาะเพื่อนมาหาก็ไม่รู้จะทานอะไรกันนะคะ หาอะไรได้ในตู้เย็นก็ จับมาทำนะคะ ก็มี สตรอเบอรี่แล้วก็ มะปรางนะคะ แล้วก็ มะขามเทศนะคะ3อย่างนะคะมารวมๆกันก็ใส่น้ำตาลพริกป่นนะคะ น้ำตาลพริกป่นน้ำปลาลงไปแค่นั้นเองนะคะ ก็จะได้ ยำที่อร่อยแล้วนะคะ อร่อยนะคะ แล้วก็มีคุณค่าทาง โภชนาการด้วยเนาะนะคะ ผลไม้ที่ไม่หวานมากจนเกินไปนะคะ ดีต่อสุขภาพเนาะ นะคะ ก็ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ทานแล้วก็ชื่นใจเนาะ ยำแบบว่าไม่เปรี้ยวมากแล้วก็ไม่หวานมากนะคะ ก็ทำแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่จอยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปค่ะเราไปทานยำกันดีกว่านะคะ วันนี้ก็จะมี ข้างๆก็จะมีพายสับปะรดนะคะ แล้วก็ มันญี่ปุ่นด้วยนะคะ แจมมาด้วยนะคะ มันญี่ปุ่นนึ่งเนาะ เป็นมันแดงนะคะ มันแดง เพื่อนก็ซื้อมาก็ทาน พร้อมกันกับยำเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ